ครับผมมาสู่การสรุปศึก smackdown นะครับ ประจำวันที่ 23 สิงหาคม นะฮะวันนี้เราปล้ำกันที่เมือง ดับลินไอแลนด์นะครับผมไอแลนด์สาธารณรัฐประชาชนไอร์แลนด์นะครับ ซึ่งก็คือ แถวอังกฤษนั่นแหละครับ ก็ใกล้ๆกันนะครับ ก็เป็น เมืองคนไอริชนะก็พูดง่ายๆก็คือเป็น เมือง ดินแดนแห่งการกินวิสกี้อะไรพวกนี้ ซึ่งแน่นอนนะฮะ มาไอร์แลนด์ทั้งทีนะฮะ เจ้าบ้านเขาก็ต้องมาหน่อยต่อให้มันไม่ได้อยู่ใน smackdown ก็ตามนะฮะ เบกกี้ลินครับออกมาเปิดรายการเลยครับผม นี่ฮะ เบกกี้ลินครับอยู่ Raw แชมป์อินเตอร์หญิงแต่ขอมาหน่อยว่ะเพราะนี่คือบ้านของเธอนะฮะบ้านเกิดเธอเลยนะไอร์แลนด์นะฮะออกมาก็ได้รับเสียง เฮจากแฟนๆนะก็เขาก็รัก เจหลินแกแหละ ต่อให้ตอนนี้คือสวมวิญญาณเป็น อธรรมนะแต่ว่าโอ้โหเจหลินแกก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดา แฟนๆมวยปล้ำที่นั่นนะก็เป็นฮีโร่ของเมืองนี้แรกๆก็พูดกันดีครับแหมคิดถึงเมืองนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไปมาก็ ออกลายอธรรมนะตาม kayfabe ตัวเองนะก็เริ่มด่าเมืองนี้นะว่าเมืองนี้ไม่ให้เกียรติเธอในฐานะฮีโร่นะไปให้เกียรติไอ้ ยายนักมวย เหรียญทองโอลิมปิกอะไรแต่ไอ้นักมวยนั่นพูดโปรโมทเหมือนกูได้ไหมอะ อะไรแบบนี้นะก็บ่นไปบ่นมาฮะเอาผมพูดตรงๆสิ่งที่เจ๊ลินบ่นอะ ไร้สาระครับเอาเข้าประเด็นเลยคือสุดท้ายทิปก็เลยออกมานะฮะในฐานะ เอาง่ายๆแชมป์โลกฝั่ง smackdown เนี่ยแชมป์ WWE หญิงเนี่ยเขาก็คือเจ้าบ้านแหละเขาคือ smackdown แหละทิปก็บอกว่าโทษนะเค พี่หลิน ได้ข่าวว่าพี่มาผิดรายการนะเค ดังนั้นแล้ว ออกไปเค หรือจะให้ทิปเอาออกเองเคอะไรอย่างนี้ ไปไปมาก็ไหนอาแจ็คก็มานะฮะมาไม่จบไม่สิ้นกันน้องทิปนะฮะไหนอาแจ็คก็บอกเธอควรจะกังวลปัญหาที่ใหญ่กว่ายายหลินนะซึ่งก็คือฉันเองแล้วนายแจ็คเลยต่อยทางด้านทิฟฟี่นะฮะทิฟฟี่ก็โดนทั้งเจ๊หลินเจ๊ใหญ่ลุมกระทืบนะฮะเดือดร้อนหยกเจดคากิวนะต้องมาช่วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ จัดแมตช์กันซะเลยนะฮะโดยนิกอัลดริชนะฮะก็ให้สองฝั่งธรรมะนะทั้งทิปกับหยกเนี่ยจับคู่กันเจอกับเจ๊ใหญ่และเจ๊หลินในคู่เอก smackdown วันนี้นะครับจบตรงนี้ segment แรกผ่านไปต่อมานะฮะ มาดูนี่ฮะ คือตอนแรกเนี่ยไอเมโลมันมาคนเดียว แล้วมาเจอแฟกเซียมก็คุยแล้วว่าเฮ้ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ยอมรับเลยว่ามึงปล้ำดีพวกกูยอมมึง แต่เอาจริงป่ะ ทำไมมึงต้อง อยู่เป็น เบื้องล่างหรืออะไรแบบนี้กับไอ้มิสได้วะ แล้วเดอะมิสก็มาบอกมึงด่าเลยกูนี่มึงไม่รู้ซะแล้วมึงไม่รู้จักกูซะแล้วนี่กูเป็นใครเมโลก็เลยแย่งบทพูดของเดอะมิสไปนะครับบอกเขานี่คือแกรนด์สแลม2สมัยนะเว้ย ว่าที่ Hall of Fame นะ เขารู้ดีว่าเขาต้องทำยังไงกูพวกมึงเนี่ยไม่ได้ทำครึ่งหนึ่งของเขาหรอกอะไรอย่างนี้ และที่เขาอยู่ในวงการนี้ได้นะ เพราะเขาฉลาดกว่าทุกคนเว้ยแต่ตอนที่พูดประโยชน์เนี้ยเนี่ยที่สิ่งที่เมโลทำคือมองหน้าเดอะมิสนะฮะก็ประมาณว่า กูรู้นะว่ามึงคิดอะไรอยู่มิสอะไรอย่างนี้ซึ่ง ต่างคนต่างก็ยังไม่กล้าเปิดเผย ตัวตนข้างในนะฮะก็ ต่างคนต่างไปอ่ะเพราะว่าทีมของเมโลกับมิสเนี่ยหรือว่าชื่อเมโลดอนมิสเนี่ยมีโปรแกรมจะปล้ำ tag team เจอกับ MCMG นะฮะซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ก็สรุปเลยแล้วกันเป็น เมโลดอนมิสชนะโดยที่เดอะมิสก็ไปขโมยซีนเมโลอีกแล้วนะฮะคือ เมโลใส่ท่าไม้ตายใส่คริสเซบินแล้วแต่ว่า อีท่าไหนไม่รู้แหละโดนอเล็กเชลลี่ผลักออกไปแล้วสุดท้ายก็เป็นเดอะมิสเนี่ยนะฮะ มาขโมยแอบกดแย่งซีนไปนะฮะซึ่งก็อารมณ์จะคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละฮะก็แหมสุดท้ายก็มากอดคอกันนะเอ้ยน้องพี่เราได้เข้าไปยังรอบต่อไปแล้วอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะโดยเมโลก็มึงแท็กแย่งซีนกูอีกแล้วนะฮะเหมือนพี่มิสอยากได้แสงอะไรแบบนี้ นะจบจากตรงนี้นะฮะก็มาต่อกันที่โอ้นี่ฮานี่มาแนวฮาอีกแล้ว เซียโร่นะฮะ พอดีเรื่องของเรื่องคือจิมมี่เขาให้สัมภาษณ์อยู่อ่ะ แล้วแซมมี่เซนก็เข้ามาดีใจด้วยที่จิมมี่กำลังจะเป็นพ่อของลูกอีกคนนึงนะที่เจ๊เรืองแกเพิ่งท้องใช่ไหม และโล่นะฮะน้องชายแท้ๆของจิมมี่เนี่ยก็มาเฮ้ยโล่มาแสดงความยินดีด้วยนะถึงแม้ว่าจิมมี่จะยังไม่ยอมกลับมาอยู่ครอบครัวของโล่แต่ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้ โล่กำลังจะมีหลานแล้วหลานของโล่ นะเชื่อเลยว่าเด็กคนนี้ถ้าเกิดมาเนี่ยเขาจะมี uncle เพียบเลยดูแค่เพื่อนโล่นี่ก็ 4-5 คนแล้ว <laughs> โล่ก็เลยบอกเดี๋ยวจะมีของขวัญมาให้ โล่มีของขวัญมาให้นะ เอางี้เลยแล้วกันโล่ไม่ถือสา ถ้าโตขึ้นมาเด็กคนนี้จะชื่อเหมือนกับ คุณลุงคนโปรดของเขานั่นก็คือโร่ไง <laughs> จิมมี่บอกอ๋อจะให้กูตั้งชื่อลูกกู ไม่ชื่อมึง โอ้โห โนยีตนะคือกูไม่เอานะฮะและแซมมี่เซนก็เลยบอกต่อเลยว่า ไอ้ที่มึงควรจะกังวลนะไม่ใช่เรื่องชื่อเด็ก มึงควรจะกังวลเรื่องเข็มขัดแชมป์ US ของมึงที่กูจะไปเอามันนี่แหละ เสียโร่ก็เลยบอกว่าทำไม จะมาสร้างเรื่องราวมวยรองบอลอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ underdog อะไรอย่างนี้ แซมมี่เซนบอก กูไม่ได้จะมาสร้างเรื่องราวมวยรองบ่อนกับมึง แต่คนที่มึงจะเจอเนี่ยไม่ใช่แซมมี่เซนมวยรองบ่อนเว้ยแต่เป็นแซมมี่เซน คู่เอก wrestlamania ไปถามจิมมี่ได้ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในแมเนียครั้งที่ 39 เนี่ยก็จะเป็น คู่เอกวันแรกนะฮะที่ KO จับคู่กับแซมมี่เซนโค่นดิอูโซได้แชมป์ tag team นะฮะก็ อารมณ์ก็คือเนี่ยแหละถามพี่มึงได้พี่มึงโดนกูแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งจิมมี่ก็โอ้โหไม่ได้ไว้ลายไม่ได้ไว้ฟอร์มเลยจิมมี่พยักหน้าบอกใช่ <laughs> อะไรอย่างนี้ก็โลก็บอกว่า ฝากไว้ก่อนแล้วกันเนี่ยนะฮะก็ประมาณนี้ เสร็จจากตรงนี้ไปปุ๊บ มีอะไรอีก ก็ เป็นการปล้ำเดี่ยวๆตัวๆนะระหว่างเจลอดนะฮะ ชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยนะฮะเจอกับทางด้านของ ไพเพอร์ไนเว่นโดยที่ไพเพอร์ไนเว่นเนี่ยมาพร้อมเชลซีกรีนแล้วก็อัลบาไฟเลยในเนื่องในนามแห่ง Secret Hervis นะฮะแต่ส่วนเจลอดเนี่ยมาตัวคนเดียวเพราะว่าถ้าตามเนื้อเรื่องก็คือเล็กซ่าเนี่ยอเล็กซ่าบลิสจะโดนเล่นงานหนักนะฮะเลยบาดเจ็บอยู่ยังมาไม่ได้ในสัปดาห์นี้แต่ความเป็นจริงก็คือ ก็ไม่ได้มาฮะแค่นั้นแหละคงจะพักอยู่บ้านนะอยู่กับลูกอะไรอย่างนี้ซึ่งก็ปล้ำกันไปก็ Secret Hervis ก็ต่างคนต่างรุมแต่เจ๊หลอดก็ยังรับมือได้ดีจนกระทั่งครับ กรรมการเนี่ยไปคุยกับทางด้านอัลบาไฟนะแล้วเจ๊หลอดกำลังใส่ไม้ตายนะ figure eight นะฮะระหว่างใส่อยู่ครับ เจ๊เขียวเชลซีกรีนแล้วเอามือไปจิกลูกตาเจ๊หลอดครับโอ้โห ตามรูปนี้เลยนะและสุดท้ายไพเพอร์ก็ลุกขึ้นมาใส่ Michinoku Driver นะหรือ Piper Driver แหละเอาชนะไปได้นะฮะ เสื้อขาดได้หลุดๆหน่อยนะ ก็ดีนะไม่โป๊ครับไพเพอร์ไนเว่นครับ นะฮะก็ชนะชาร์ลอตนะเว้ยไพเพอร์ ไม่ธรรมดานะเว้ย นะฮะต่อมาก็เป็นการคุยกันอีกแล้วนะฮะ โดยเป็นมิชินนะฮะคุยกับน้องจูนะฮะหลักๆก็คือ มิชินอยากเจอจูไง ก็แชมป์ US เธอก็ยังไม่เคยได้ไงมิชินก็เลยอยากได้ ซึ่งเคียน่าเจมส์นะฮะก็บอกว่าถ้าจะคุยกับ ลูกค้าของฉันต้องผ่านผู้จัดการก่อน ก็ทางด้านมิชินก็บอกโอ้กูโทรหามึงไม่รู้กี่รอบนามบัตรที่มึงให้กูเนี่ยมึงก็ไม่รับสายสายไม่ว่างมึงไม่คือพูดง่ายมึงทำหน้าที่ผู้จัดการที่ห่วยแตกมากกูเลยมาคุยกับจูเลียมันตรงๆเลยดีกว่า ซึ่งเคียน่าเจมก็บอกนะน้องเจมก็บอกว่า ถ้าจะคุยกับจูต้องผ่านเจม มิชินก็เลยบอกว่างั้นได้เลยเดี๋ยวกูคุยผ่านมึงเมื่อไหร่ จูมึงเจอกูแน่ ซึ่งจูเลียก็บอกว่า ไม่ได้กังวลอะไรก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับประมาณนี้ สำหรับเรื่องนี้ก็เดี๋ยวคงเจอกันเร็วๆนี่แหละทั้งจูทั้งเจมทั้งจูเดี๋ยวเจอมิชินแน่นอนนะฮะ อ่ะต่อมามีอะไรอีกอ๋อมาดูถึงตรงสำคัญครับอันนี้อาจจะต้อง รวบรัดนิดนึงนะเพราะมันยาวมากยาวจริงๆนะฮะยาวที่สุดในบรรดาเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน smackdown วันนี้แล้วเมื่อจอห์นซีน่าตีฝีปากกับพี่แสงนะฮะเอาหลักๆเลยคือพี่แสงมาใส่ก่อนนะ พี่แสงมาใส่ประมาณว่าโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะผมก็จำที่มันพูดไม่ได้ว่ะขอ อนุญาตย้อนกลับไปอ่านเพราะว่าผมแปล โชคดีที่มันปล้ำก่อนไง มันปล้ำตี 2ไงแล้วมันก็เลยออกมาแล้วผมไม่ต้องแปลสดๆเลยแล้ว ผมก็เลยดูเทปได้หลักๆก็คือพี่แสงเราเนี่ยด่าซีน่านะฮะ บอกว่า ซีน่าเนี่ยเป็นคนของสมาคมสมาคมสั่งให้ทำอะไรก็ทำแต่ตัวของพี่แสงเนี่ยคือตัวของตัวเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะ แมตช์นี้เป็นการเจอกันเลยดีกว่านะฮะ ระหว่างเรามาหา imposter กันนะนึกว่าเล่น Among Us นะฮะเรามาหา imposter กันเลยดีกว่านะใครคือตัวปลอมกันแน่นะฮะกับคนอย่างกูเนี่ยที่ใส่สุดเสียสละชีวิตใส่สุดในทุกๆ PLE นะฮะ เพื่อความมันของคนดูตลอด4ปีกับชายคนนี้ หมายถึงซีน่านะที่ใช้ท่าเดิมๆมาตลอด5ท่า ตลอด23ปีที่ผ่านมาเลือกเอาใครคือ imposter กันแน่ใครคือตัวปลอมกันแน่ นะฮะเลือกเอากู หรือ พี่แพะเลือกเอา อะไรแบบนี้ ทางด้านซีน่าเขาก็ จัดเต็มเนี่ยเขาก็เลยด่ายับนะฮะโดยหลักๆเนี่ยเขาบอกกูจะมี5ท่ามี100ท่า หรือมี1ท่าซึ่ง1ท่าแกเล่นชูนิ้วแจกกล้วยให้นะฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า จะ100ท่าหรือ5ท่าหรือ1ท่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกูปล้ำไปเพื่ออะไร กูให้อะไรกับวงการนี้ ผิดกับมึงที่มึงไปปล้ำเพราะมึงต้องการอะไรจากวงการนี้ มันคนละความหมายกัน นะ กูทำมา23ปีตลอด23ปีกูสละทั้งจิตทั้งหัวใจและวิญญาณให้กับวงการนี้นะฮะมึงมันเป็นแค่ไอตัวที่เพิ่งปล้ำมา23แมตช์เท่านั้นตัวเลขเดียวกันนะแต่คนละปีคนละความยาวกันเลยนะฮะ ดังนั้นแล้วนะครับมึง ไม่ใช่คนนอก ไอ้แสง แต่มึงคือปรสิต ปรสิตที่คอยจะเป็นเหลือบไหลเกาะกินวงการมวยปล้ำนี้ นะครับสุดท้ายครับผมขอย่อนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันยาวมากถ้าอยากจะอ่าน แบบฉบับเต็มที่เลยเนี่ย full version เลยเนี่ยไปที่เพจ619นะผมแปลให้แล้วเรียบร้อยนะฮะดังนั้นแล้วนะครับสรุปกันเลยนะฮะ ซีน่าก็บอกกับพี่แสงนะว่ามึงจงงัดเอาส่วนที่ดีที่สุดของมึงออกมาใช้กับกูเลย เพราะคู่ต่อสู้ของมึงคือสุดยอดตลอดกาล GOAT นะแพะนะ ช่วงเวลาสุดท้ายของกูตรงนี้ กูอยากจะให้มึงไปที่ปารีสนะมึงเตรียมเครื่องบินมึงจะทำตัวแบบมึงเลยมึงเต็มที่เลยมึงอยากทำอะไรก็ทำขายน้ำขายอะไรก็เต็มที่เลยนะเอาเต็มที่เพราะใน Clash in Paris นั้นน่ะ มึงจะได้เข้าใจความหมายกับสิ่งที่กูทุ่มเทให้กับวงการนี้และกูจะกระทืบมึงให้ขี้หักในเลยคอยดูอะไรอย่างงี้เสร็จปุ๊บก็มองหน้ากันนะพอด่าเสร็จมองหน้ากันมองไปมองมาพี่แสงเขาก็ขึ้นนะฮะ ผลัก ซีน่าไป2รอบ3รอบ รอบที่4เลยจะต่อยซีน่าซีน่าหลบได้ใส่ AA นะเรียบร้อยครับนอนครับ <laughs> พี่แสงนอนครับตามสภาพนี่แหละนอนหลับครับพอนอนเสร็จครับลุกขึ้นมาจากอาการบาดเจ็บเดินไปหลังฉากเจอดรูครับเดอะปันครับเดอะปันบอกกูรู้ทำไมมึงถึงมีสภาพนี้กูรู้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมึงกลัวซีน่าไง มึงกลัวซีน่ามึงกลัวซีเนอุสไงบุตรแห่งซุดไง ผู้ที่แม่งแค่เอา ส้นตีนกวนน้ำก็กลายเป็นทะเลสาบได้แล้วอะไรอย่างงี้มึงกลัวอย่างนั้นไง แต่มึงอย่าลืมไอ้แสง นี่มันปี 2025 แล้ว ซีน่าร่างสุดยอดอ่ะมัน 2010 มันไม่ใช่ซีน่าร่างนั้นแล้ว ตอนนี้คนที่อยู่ในช่วง prime เนี่ยไม่ใช่ซีน่าแต่คือมึงไอ้แสง มึงฟังคำกูไว้เว้ย มึง จงทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ซีน่าเนี่ย มันสู้มึงไม่ได้ ทำอะไรก็ได้เข้าใจป่ะไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามนะมึงทำไว้มึงจำไว้ นะฮะนี่คือคำสอนของเดอะปัน <laughs> ให้กับพี่แสงพี่แสงบอก yes sir yes sir นะฮะ yes sir นะโอ้พี่แสงเราเรียบร้อยนะฮะพี่แสงเรานะฮะ เสร็จกันจบจากตรงนี้ปุ๊บมาต่อกันที่การปล้ำกันของ เป็นการปล้ำ tag team นะเป็นแบบมันไม่เรียกว่าทัวร์นาเมนต์มันเรียกว่าปล้ำแบบ เอาไปว่าปล้ำเพื่อจะหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้ได้ทีมที่ไปรอแล้วนั่นก็คือทีมเมโลกับเดอะมิสนะครับทีมต่อมาที่จะไปปล้ำเพื่อจะเข้ารอบต่อไปเนี่ยก็คือสตรีทโปรฟิตนะฮะเจอกับต้นไม้ของโรค ก็คือ JC มาเทโอกับไอ้ทองกระลวงนะฮะ สู้กันไปสู้กันมาก็จิมมี่เด็กบ้านมาป่วนบ้างแล้วก็โดนถลาทองกล้าถีบไปใช่ไหมแล้วก็เป็นแซมมี่เซนออกมาป่วนเซียโร่อีก อะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะแซมมี่เซนวิ่งมาถีบเลยนะฮะ ถีบเสียโร่ซะแบบเสียโร่แบบหมดสภาพเลยกู โล่งโดนเต็มๆเลยนะฮะ แล้วก็เป็นทางด้านของ Street Profit เอาชนะไปได้ในรูปนี้ยิ้มแบบแม่ เลสไนเนี่ยฟอร์ดนะยิ้มแบบยิ้มหวานฉ่ำเลยนั่นเท่ากับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย เมโลดอนมิสเนี่ยนะครับจะต้องเจอกับ Street Profit เป็นแมตช์หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง ไปเจอกับลุงตุ๋ย นะฮะ ก็ จบตรงนี้เสร็จก็มาต่อกันที่อันนี้ฮะ บอกเลยโคตรเสียเวลาหลอกลวงผู้บริโภคมาเลยโปรโมทว่าจะเจอกันนะฮะ และทำหน้าตึงใส่กันเลยนะ สุดท้ายนะฮะอลิสเตอร์แบล็กเนี่ยออกมารอบนเวทีแล้วแต่อาร์ทรูธครับ โทรวิดีโอคอลมานะแล้วบอกโทษทีโทษทีทุกคน วันนี้คงปล้ำไม่ได้แล้วอ่ะ บอกว่าจะไปปล้ำกันที่ กรุงดับลินใช่ไหม ผมก็ไปที่ดับลินนั่นแหละแต่แม่งมันดับลินจอร์เจียที่อเมริกานะฮะ รัฐจอร์เจียเมืองดับลินมีอยู่จริงๆที่อเมริกาครับแต่เนี่ยมันคือ กรุงดับลินเมืองหลวงของไอร์แลนด์คนละที่กันเลยนะซึ่งก็ใช้มุกโง่เหมือนเดิมนะสำหรับทางด้านของอาร์ทรูธมุกเดือดๆด่านะก็ขอโทษด้วยแล้วกัน my bad แต่ไม่เป็นไรนะ เราได้ส่งเพื่อนตัวน้อยๆของเราไปสู้แทนเราแล้วนะฮะซึ่งเพื่อนตัวน้อยๆเนี่ยสูงประมาณเกือบๆโอ้โห190ได้เลยมั้ง เพ <laughs> ราะว่าเขาคือโอ้โหเดเมียนพรีสนะฮะกลับมาคิดบัญชีแค้นกับอลิสเตอร์แบล็กอีกรอบแล้วก็ตีกันยับนะตีกันจนกรรมการเจ้าหน้าที่อะไรก็ต้องมาแยกมาห้ามกันไปอะไรกันไปนะต่อมาฮะก็เป็น เดอะปั่นนะดรูแม็กอินไทร์นะออกมาพูดถึงโคดี้คือโคดี้ได้รับบาดเจ็บในบทจากที่เขาโดน Claymore ของดรูอัดกับโต๊ะผู้บรรยายใช่ไหมแล้วดรูก็ออกมาแบบโธ่ ไอ้โคดี้เอ้ย มึงนี่แม่งอ่อนจริงๆนะ เอาเป็นว่ากูมีอะไรจะให้มึงแล้วกัน นะ กูจะให้เวลามึงกับเข็มขัดเส้นนี้อีกสักนิด ดังนั้นแล้วนะมึงกอดไว้แน่นๆเลยนะเว้ยโคดี้ กอดไม่เท่าไหร่นะตอนนอนเนี่ยมึงไล่เมียมึงออกจากเตียงมาเลยแล้วมึงเอาเข็มขัดเนี่ยมานอนแทนเมียมึงนะกอดมันเข้าไว้ ถ่ายรูปเซลฟี่อะไรกันให้เต็มที่ไปเลย เพราะเดี๋ยวมึงจะต้องสู้กับดรูแม็กอินไทร์คนนี้อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่พอนะ กูเนี่ยคือหนึ่งในไม่กี่คนนะเว้ยที่สามารถกดมึงได้ และครั้งต่อไปที่กูจะกดมึงนะ กูจะเอาแชมป์จากมึงด้วย แล้วรู้หรือเปล่าว่าตอนที่กูเดินไปเดินมาหลังฉากเนี่ยหลังจากที่กูถีบหัวมึงอัดกับโต๊ะผู้บรรยายไปเนี่ย รู้ไหมมีคนมาด่ากูกี่คนนี่0 คน <laughs> นะทุกคนเนี่ยเขาอยากจะเห็นมึงล้มทุกคนเนี่ยเขาอยากต้องการจะไปอยู่ในจุดของมึงโคดี้ นั่นเท่ากับว่าเพื่อนเอ้ยตอนนี้มึงไม่มีเพื่อนเลย นะ ไม่มีเพื่อนเลยสักคนนะโคดี้นะ แต่ไม่เป็นไรกูรู้ดีแหละพออยู่บนจุดสูงสุดแล้วเนี่ย มันจะโดดเดี่ยวเพราะมีเสียงเฮมาจากไหนไม่รู้ฮะ เสียงเฮมาจากไหนไม่รู้ทางด้านดูว่าเสียงเชี่ยเลยวะหันกลับมา นั่นแหละครับแรนดี้ออตันเลยฮะ อย่างนี้เลยแลบลิ้นรอเลย โอ้โหจับ ใส่ RKO เรียบร้อยฮะ ก็คืออย่างนี้เอาความจริงนะโคดี้ไม่มาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเจ็บนะฮะ น่าจะไปถ่ายหนังเรื่อง Street Fighter เป็นกายนะ กายอ่ะกายไอหัวไม้กวาดอะ Sonic Boom อะ ซึ่งก็เลยมาไม่ได้ก็ผมว่าถ้าจะมีศึกใน Clash in Paris เนี่ยก็อาจจะเป็นดรูเจอกับแรนดี้ออตันตัวตัวไป ชิมลางกันก่อน แล้วค่อยไปเจอกับโคดี้นะสำหรับดรูนะฮะจบตรงนี้ไปเสร็จนะฮะก็ มากันที่คู่เอกนะฮะ คู่เอกก็ ใช่วะ เนี่ยทิปจับคู่กับหยกเจอกับเจ๊ใหญ่แล้วก็เจ๊หลินก็ ทิปกับหยกก็ชนะไปตามนั้นครับไม่มีอะไรฮะมากันที่ 20 วิสุดท้ายฮะ ซีน่ากำลังคุยกับนิกอัลดริชอยู่นิกอัลดริชก็เดินมาบอกเฮ้ยซีน่า มีเรื่องของบล็อกมาฝากบล็อกเลสเนอร์ ซีน่าก็กำลังจะหันมาฟังปรากฏนี่ฮะพี่แสงแล้วฮะทำตามคำสอนของเดอะปั่นรูไงวิ่งมาต่อยผัวต่อยไม่โดนด้วยฉากนี้ แล้ววิ่งไปหนีไปไกลๆแล้วว่าวู้ฮู้เจอกันที่ปารีสไวซีน่าแล้วก็จบลงที่ซีนตรงนี้นะฮะ และนี่แหละครับศึก smackdown ประจำวันนี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าอาจจะยาวหน่อยเพราะว่าโอ้โหวันนี้เนื้อหาเยอะขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ